สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาเก็บผักค่ะ เก็บผักไปแจกได้งวดนี่เก็บผักไปแจกค่ะพี่น้อง ขี่ลงหน้าอยู่
เอาไปแจกพี่น้องบ้านหัวนา มันหลายซะเหลือเกินครับ กินบ่ทันคือจังพี่น้องว่านั่นแหละครับ มันปลูกแล้วก็กินนำบ่ทัน
ผักสลัด
สลัดผักชีผักชีจีน
หนาโผดอันนี้ย้อนไปปลูกแล้ว มันบ่มีหม่องปลูกแล้ว เอาไปกินในเด้อจ้ะพี่น้องไปกินเมียงป้าแน่นี่ เมียงมดดอกมดแดงหมู่นั่น
ลกออกให้มันวางเป็นล็อกเป็นล็อกเลย
อุ้ย ไอ้เสีย หลาย
พุ่นสลัดก็มีอีกสองนานพี่น้อง คะน้าก็สองนาน
หลายโผดค่ะอันนี้
บ่ได้ใส่ยาบ่ได้ใส่หยังพี่น้องมีหญ้ามีหยังสิล่ะมีแมงมีบง ธรรมดาครับปลอดสารพิษของแท้
ขายเน่แจกเน่ ทิมเน่นี่
ตัวน้อยๆเอาทิมโลตัวน้อยๆ
กินเด้อพี่น้องเอ้ย หลายสั่ง กินเจียวสุมือสุมือ บัดนี้ก็ได้
บอกพี่น้องแน่มื้อนี้ได้ไปหาเลาะหากินบ่
บ่ อาจจะบ่ได้ไปเพราะว่าสายแล้ว
อาจจะเด้อครับเด้อ
อาจสิหากินงอมๆเงียบๆปลาเลาะเหือนนี่แหละ
หยุดพักน้ำ
มันหนาว ลงน้ำก็หนาวเด้อค่ะพี่น้อง
ลมดีดีพี่น้อง แดดออกแต่ว่าลมดีครับ เย็น
เพราะว่าสิหนาวอีก
มึงบักม่วงก็ดอกเต็มต้นอยู่พี่น้อง
อีนี่บ่อึดแต่บักม่วงกินดอก
ลกเลยลกเลย ผมสิได้เอา อันนี้ผมสิได้เอาอันสะระแหน่มาลง
มันหนา มันอันนี้หลาย คูณเบิ่งติล่ะ มากินฟรีได้เลยจ้า
มาหลกเอาเด้อพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงครับ
พี่ต้อม พี่ต้อมชาแนล
<laughs>
มาเบิ่งผักสาวเจ้ยเด้อจ้า ไปงามบ่สูงพี่ต้อมดอก มา มา เอาพี่นาง สี่กะสิ ลกไปแจก
ผักซี่ก็แจกพี่น้อง แก่แล้วใหญ่แล้วครับ
ตะกี้ต้นละ 10 บาท เออ เลือกกินได้เลยนั่นเอาเลยพี่นาง
บ่แม่นตะกี้ดอก อีกประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้านี่ล่ะ
กินละ
แม่นบ่ราคามันแพงหน้าแล้ง
ว่าหันสองก้อสามก้อนี่ล่ะอยู่ในตลาดนัดนี่
ผักซี่
ต้นละ5 บาท
เออ
เอาไปกิน
ว่างนี้เจ้าสิลงยางใหม่แต่บัดนี้ เพราะว่าอยากได้แนวแม่นบ่ล่ะ เอาไปแจกบ้านแจกเมือง โอ้ยข่อยว่ากิมัน สิไปเมื่อวันที่15เพราะว่าสิมาขอซื้อเอาอยู่
โอ้ยเก็บเอาโหลดสิมาขอซื้อ
เก็บเอาเลยป้าวันที่15จังมาเก็บเอาก็ได้
ตอนนี้ก็จะไปกินสินี่
กินเมี่ยง เก็บสองแถว เบิ่งที่ละสองแถว เต็มเลย
คันได้งามมันกินน้ำบ่ทัน
สองแถวเอาออก
อยากได้แนวนะ
เอาออกสองแถวยังเบิ่งเรายังเต็มแปลงคือเก่าอยู่
คันได้เพิ่นได้ขึ้นนี่โอ้ย
อุ้ยพี่น้อง
เอาใจส่วนเอาไปเหรอติ
วับ
ให้เราไปเอาไปก็บ่เอาไปนี่สองแถวหน่อย
แจกครับแจกแจกแจกพี่น้องแจก แบ่งปันครับแบ่งปันความสุขแบ่งปันความอร่อย
ๆเฮ้ย
ร่มเย็นสบายดีเนาะ โอ้ผักซี่นี่ไปตองมันนี่หอมเลยเนาะ
ถ้าเขาเป็นไง
คักไหมหอมใบหมดไหม
ผักซี่สะระแหน่หอมเปนี่ครับหันค้นไปถือกนี่ไปตองนี่ ลังสารหอมระเหยออกเลยหอมหมดแปลงเลย ลงอีกเลย เอาอีก นี่เอามันสุดล็อกนี่เลยนี่ เต็มขอบเต็มกำเลยพี่น้อง <laughs> เอามันปานนั่นเลยเฮ้ย นี่ปลอดสารพิษของแท้ครับ
ลำเลียง ลำเลียงผักมาแจกค่ะพี่น้อง นั่งดีๆมนนั่งดีๆ มาหอนแล้วบองยายจะไม่กล้าเราพำหนักอยู่ พำหนักเอ็นไก่ ผักผักผักจะผักมาหอบเอาเลยจ้า มาแจกบุญเอาหอบไปไว้ทั้งเตียง
หอบไปไว้เข้ามาแจก
เออ
ไม่ใช่ เออเขามาแจกนั่นน่ะ
ให้ตาไก่
มันไปแล้ว เออหาอะไรได้นี่ อุ้ยเจ๊สาวเจอแล้วไม่ลงนี่
เออแมนอยู่
ไอ้มันลงจะเหี่ยนั่นแหละ ห่วยมึงมาตรงหัวรอดหรอ กูจะนี่เลยแหละกูช่วยจะผิดเลยแหละวะ
เออน่ะ
ตุ้มเฮ้ยเอาเนี่ย
โฆษณาดัง
แอน
ฮะ
มะม่วงนี่กูว่าไปนะมึงเหมือนเลยแหละ
แม่นเนาะ <laughs> ผมม่วงบ้านเลขที่ 1 เห็นบ่
เอาเลยเออนั่น
ห่วยว่าพักนี่ไม่น้ำหนึ่ง ไปเจียวก่อย
ไปแจกก่อยเอาไปดิ
ผักซี่ผักเสือดิ
ผักซี่เด้
อ๋อ เห็นบ่ มันหลาย
เอาไปขายให้หมองอันนี้เขาบ่เอาติ
ขายให้หยัง โว้ย เขาขายหอบละ 5 บาทเดี๋ยวนี้
หอบละ 5 บาทแซวอยู่
มันหลาย อันนี้ก็ซอยกัน อันนี้ก็ซอยกันกินให้มันเบิด
เดียวเนาะ
หายก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อเบิดละติตาเสริม
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว ต้มใส่เด้
ใส่ครับ ไหม้เบิด
โอ้ย
ไหม้จุด
อย่าสุมไฟแห้งจังซั่น
โอ้ แก๊สที่มันแห้ง
นะ โอ้ย
กูไปเบิ่งว่าแหมเบิดอุ้ย
โอ้ย
เลือกกินหนังเก็บเอาเลย
เลือกเอาตัวใด อันนี้ก็เอาให้ไก่ไป
เออ เอาเหลือก็หัก
เห็นบ่ มันมา ลมมันพัดเขาเดียวมันสิเหี่ยว
เหี่ยวแล้ว
เอา
กินบ่หลายดอก เฮา
ย่านท้องเขียวติ
อันเด้ นั่นน่ะเพิ่นบ่เอาติ
ไอ้แอลแม่
อยู่มันบ่อยู่เอา
นั่นเด้
เออ
เอาเฮ็ดหยังดอก
บ่ อย่าไปสิป้า ป้ามันหลาย
บ่
เอาหยังไปถิ่มให้กา
นี่แหละ
โอ้โห
โอ้ย
เอาผักไป
2 บาท 50 แล้ว
บ่ หักเอาตัวงามๆมาแล้วนี่
อ๋อ
มัน 2 บาท 50 แล้ว อย่าไปเชื่อลุงตา
เออ เชื่อมันก็ไม่ถอนว่ะ
นั่น เมื่อเองเขาไปถอนอยู่นั่น
หลายดอกกูพ่อ
ไปถอนตาม
บ้านเลขที่ 1
ไปถอนเงินไปซื้อ
บ้านเลขที่ 1
ก็หลายก็อยู่ความ
นี่คันบ่ได้ไปทำงาน คันมานั่งบ้านเลขที่ 1 นี่ แบบว่า คนหลายหลายค่ะพี่น้อง นั่งกินส้มกินแซว นั่งคุยโสเล มีเรื่องอีหยังโสเลกันจังซี่แหละ
ขนาดขาดได้โตดมันนั่นมาแล้ว
จังซี่แหละ จังสะเจิดไปหากิน คือศาลาพักใจหรือศาลากินส้มประมาณนี้ บ้านเลขที่ 1 คนก็หลาย ร้านค้าอยู่หม่องนี้ รถอีหยังก็มาขายอยู่หม่องนี้ เดี๋ยวเว้ากันสุเลจุเจจุเจ